สวัสดีครับ วันนี้นะไทยมากับรอกตัวถูกนะครับ ฝั่ง Pioneer นะครับ ตัวนี้ขายดีมากนะ ยอดขายเนี่ยหลายพันตัวแล้วนะ กับตัวนี้เลยเจ้า Pioneer นะครับ BlackBerry XF นะครับ ตัวนี้มาในเวอร์ชั่นสีแดงนะครับ สวย spool นะครับ เป็นโลหะแข็งแรงทนทานนะครับ body เนี่ยเป็นสีเบอร์รี่เลยแบบนี้ เป็นสีแบบเวลาออกแดดก็จะเป็นกากเพชรแบบนี้เลย ตัวแขนนะครับก็จะเป็นแขนแบบแกนเสียบนะ สลับซ้ายกับขวาได้นะครับ knob ที่ให้มาก็จะเป็นทรงนี้ เป็น power knob นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Pioneer แบบนี้ด้วย มาพร้อมกับสาย พี อี นะครับ เป็นสีแดงเลย สาย พี อี ตัวนี้นะครับ เป็นสายถักสีนะครับ ใส่มาให้เต็ม spool นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่เอาไปตีพวกถ้าเป็นเบอร์เล็กๆนะครับ เพื่อไปตกพวกสปิวได้ ตกเหยื่อปลอมได้นะครับ ถ้าจะเป็นเบอร์ใหญ่ๆ สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ ตกพวกงานแม่น้ำได้ งานปลาบ่อได้นะครับ ตกสวาย ตกปลายี่สกนะครับ ตามเขื่อนได้นะ และคลิกเสียงตัวนี้ดังเลย น่าใช้ นี่ คลิกเสียงโอเคนะครับ ราคาก็ไม่แรงเริ่มต้นแค่ สามร้อยห้าสิบ ใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้กับตัวนี้เลยเจ้า Pioneer นะครับ BlackBerry XF ครับผม ขอบคุณครับ